ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้ยูอาร์พลาสเตชั่นแนลสำหรับข่าวสารรถยนต์ล่าสุดและอัพเดตอุตสาหกรรมยานยนต์วันนี้เมื่อได้วิ่งดิฟเข้าไปในหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปี2026คือแบรนด์ใหม่แจคูเอวี5นี่คือรุ่นที่ดึงดูดความสนใจทั่วเอเชียและยุโรปผสมผสานการออกแบบกับประสิทธิภาพไฟฟ้าและภายในที่ทันสมัยลองสำรวจรายละเอียดเกี่ยวกับภายนอกฟีเจอร์ แอนเอ็กซ์เปเรคท์พริตซิงทูซีเอฟดีสคูดบียูเนกอีวีเฟิร์สอิมเพรสชันออฟเดอะสองพันยี่สิบหกแจคูอีวีห้าอาร์นอตติ้งช็อตออฟอิมเพรสชีฟเดอะโมเมนต์ยูซีอิตยูโน้ตติสฮาวดิเฟเฟรนต์อิทลุคคอมเพรชนทูทรานชชั่นอลเอสยูวีเอสเดอะฟรอนต์ฟาสเซียแครรีเอคลีนไฮเทคดีไซน์แลงเกรดวิดเอคลอสออปเปลวได้อิมเมดเทลีเตลยูอิฟอิเล็กตริกเดอะเลดส์เฮดไลท์อาร์สเล็กอินทิเกรตต์ได้ซิมเลสตี้อินทูเอแบล็กอัลตร เทมเพทริกสไตล์ไลท์กิฟวิง The EV 5A ชาร a จแอนด์คอนฟิดเอน o ์ Especially at n i g h The t bumper design as a r u e d touch and the air vent on the side upperly for aerodynamics improving efficiency while keeping the sporty appeal alive Move to the side profile and you see why many people are calling this one of the most stylish electric SUVs in its segment The EV 5 feature a strong บ็อกซี smooth, approach, ่ซีโฮ์คล้ายคลึงกับลักชัวรี่ออฟโรดเดอร์บัดวิสมูดแอโรดินามิกไลน์เดอะฟลัดดอร์แฮนด์เลอร์ป๊อปเอาท์อัตโนมัติคอลลีเอสยูแอพโครช์แอดดิ่งเอฟูโตริสติกวิเบอร์เดอะแบล็กวิวอาร์เชสแอนด์ซิลเวอร์เอ็กเซนต์กีฟอิทเอเซนต์ออฟโทเนสไวเดอร์ลาสสิบเก้าอินออฟชอเนลยี่สิบอินอลลอยวิวเอ็นฮานอิทสแตนด์ออนเดอะโรดเดอะชอตโอเวอร์แฮงแอนด์สลายนี่ไรส์สโตลิชันเมคอิทลุกเรดดี้ฟอร์บอสซิตี้ไดรฟ์วิ่งแอนด์ The rear of the e v 5 c o n t i n u e the premium f e e l A f u u l w with LED light bar stretches across the back connecting the two tail lights with a glowing j a g u logo in the center it looks stunning especially at night the lower bumper features silver cladding with a diffuser style finish that gives it a strong SUV character there's also a small roof spoiler that adds to its sporty appeal while improving aerodynamics from every angle เดอะแจคูลอ like er like ีวีห้าลุกไล่เอมิคส์บิตเวนซอร์ฟิสติเคชันแอนด์แอดเวนเจอร์ดีไซน์ทูดึงดูดทั้งโปรเฟชชันแนลแอนด์แฟมิลี่บุญเยอร์หูวอนซัมมิงโมเดิร์นยืด practical เว้นอิดคัมทูไดเมนชั่นเดอะสองพันยี่สิบหกแจคูลอีวีห้าอีกสไลลี่สมาร์ทเลอร์แดนทรดิชชันแนลมิดไซส์เอสยูวีเอสไลด์เดอะโตโยต้าอาร์เอวีซีออหุนไดทักสันบัดอิดออฟเฟอร์หมอลสเปซแตงทูอิดอีวีแพลตฟอร์มเดอะโอเวอร์ราล์ล์เล็งอีสาราวสี่จุดหก The designer clearly focused on maximizing interior comfort while keeping the proportion dynamic and compact for city use. Underneath its bold design, the Jaku EV5 right on a dedicated electric platform shared with other and Jaku EV model. This means you can expect a flat floor, improved stability, and a low center of gravity. The result is a smoother and more controlled ride, -right. even though it's designed for efficiency. The EV5 DSN look o f f e e like l a typical economy EV. It has the s t a n d and presence of a premium SUV. Now, let's talk about performance and driving range. The j a g u a EV5 is expected to come in two main v a r i a n t a standard range model and a long range version. The standard version will feature a 64 kWh battery pack. giving it a driving range of around 430 km on a single charge, while the long range variant is expected to get a 79 kWh battery with a range close to 550 km, depending on driving condition. Both version w i l l f e a t u r e front wheel drive, powered by a single electric motor producing r o l l y 210 horsepower and 340 Nm of torque. Task enough for smooth and confident. Acceleration ชาร์จิ่งอิฐจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงในประมาณเจ็ดจุดห้าวินาทีชาร์จิ่งอิฐอัลโซเอสจากจุดโฟร์เดอะอีวีห้าแบงค์ทูอิฐแปดร้อยโวลต์อาร์กิเทคเจอร์ดีซีฟ้าชาร์จิ่งอัลโลยูทูโกรฟ์จากสามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในจัสอันเดอร์สามสิบมิลลิลิตรสำหรับโฮมยูสเดอะออนบอร์ดสิบเอ็ดกิโลวัตเอซีชาร์จเจอร์มีนยูแคลนรีชาร์จ overnight ยูทิ้งเอสเต็มดัตต์วอลล์บ็อกเดอะเวร์ฮิคโคลอ อัลโลอิงยูทูปพาวเวอร์อิเล็กทรอนิกส์และสมอลล์อพพลิเอนซ์โดยตรงจากเดอร์คาร์เอฮันดี้ฟีเจอร์สำหรับแคมปิ่งหรืออิมเมอร์เจนซี่แจคูแฮสเทดเกรดแอทเทนชันทูบิลคุณภาพและเอฟฟิเชนซี่เดอร์อีวีห้าคำวิสอันเดอร์บอดี้โปรเทกชันแอโรดินามิกวิวดีไซน์และแอคทีฟแอร์ชัตเตอร์ทูรีดิวดรักดิส์รีเซ็ตอินเอดรักโคเอฟฟิเชนซ์ออฟจัสศูนย์จุดสองเก้าเมคกิ่งอิดบันออฟเดอะมอส์แอโรดินามิกคอลลีเอฟฟิเชนซี่เอสยูบีเอสในอิดคล คอมบินเนตวิดแอดวานซ์เรเจนเนอเรทีฟเบรคกิ้งแอนด์สมาร์ตดรีฟเวิงโมเดลส์อิดเอนชัวร์โบดเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์เบรนต์ออปติมิเซชันอินไซด์เดอะเคบินวิชเวลคัพเปอร์อินอันอื่นฟูลวิดีโอแจ็คคูลคอนติเนียลอิดลักชัวรี่โฟกัสแอพโรชบัดเซนส์เวอร์ทอลกิ้งเมนลี่อัพเดตเดอะเอ็กซ์เทอร์เรียทูเดย์อิดส์อิมพอร์แทนทูโน้ตฮาวเดอะดีไซน์เลงกุกเกตโปรซิมเลสต์ลี่ฟรอมเอาต์ไซด์ทูอินไซด์เดอะดอร์พาร์เนลฮันเดิลแอนด The material and color choice match the vehicle's premium image, giving it a near luxury feel even before you step inside. Now let's discuss the pricing, which is one of the key f a c t o r that could make the 2026 Jaguar EV 5 a big success. While official global prices have n t been announced yet, estimates from Chinese and European sources suggest that the base model will start around 37,000 u s ฐ while the fully loaded long-range version could go up to 45,000 u s ฐ In Thailand, after import taxes and EV incentive we can expect the starting price to land somewhere between 1.4 and 1.6บาท considering the level of technology design and range on offer thus actually quite competitive compared to r i v a l like the BYD Atto 3 MG ZS EV and Hyundai Kona Electric Jackoo has also hinted at offering advanced warranty and service packages to make ownership easier The battery is expected to carry an 8-year or 1 6 0 0 0 0 k m warranty, and the car's overall warranty may extend up to 5 years depending on the region. This will definitely build confidence for new EVs but entering the market. So, what does this all mean? The 2026 j a g u a EV 5 represents a major step forward for this emerging brand. It's stylish, practical, and packed with the latest EV technology. อีดแมนเอจทูเดลิเวอร์เดอะลุคแอนด์พรีเซนต์ออฟเอลักชัวรี่เอสยูวีวิดเอาท์เดอะลักชัวรี่ไพร์ทแท็กอีฟแจคคูเพลย์อีดคัสไรท์เดอะอีวีห้าคูดอีซิลี่บีคัมวันออฟเดอะมอสต์ป๊อปปูลาร์นิวอิเล็กทริกเอสยูวีเอสอินซอร์วิสเอเชียท่าสิทธ์ฟอร์ทูเดสรีวิวออฟเดอะสองพันยี่สิบหกแจคคูอีวีห้าอีฟ you enjoy this deep dive into the exterior and price overview แม็กชัวทูฮิตเดอะไลท์บัตต้อนแอนด์ซับสคริปต์ทูไทยออโต่ฟอร์มอลอินเดปเรวิวออฟเดอะเลตเตส Let us know in the comment what you think about this EV Would you consider buying one or do you think the competition still has the edge? Thank s for watching and see you in the next video.